เป็นไงคะที่เราสี่คนเดินทางมาถึง
เอางานวันนี้ก่อน
เอางาน
เอางาน
<laughs>
เอาใหม่เอาใหม่ที่เขาเป็นแบบเขาติดตาม
ครับ
ครับครับ
อ๋อ ได้
อ่าโอเค อ่าสี่หนุ่มคะวันนี้มาร่วมเดินพรมแดงอ่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับ
ครับจริงๆพวกเราวันนี้ก็มาร่วมให้กำลังใจกับพี่ๆในวงการน้องๆในวงการครับเพราะว่าหลายคนก็ได้รับรางวัลได้เข้าอะไรเรียกว่า
ครับ เข้าชิงเข้าชิง
มีสิทธิ์ที่จะเข้าชิงเหมือนกันก็วันนี้ก็พวกเราสี่คนเนี่ยมาแสดงกับทีมงานคนอื่นๆเนี่ยก็มาให้กำลังใจด้วยกันครับผม
อ่า
ครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลย
ครับ
ใช่ครับผม
เนาะที่แบบเราได้มาเดินพรมแดงกับทางมายา แล้วเราแบบ มันยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
อืม
ขอบคุณที่เชิญเราด้วยครับผม
วันนี้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมเอ่ยพิเศษพิเศษแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
อ่าถ้าบอกไปเดี๋ยวคนอื่นจะน้อยใจครับเพราะว่ามีหลายคนที่รู้จักก็
อืม <laughs>
อ่าเชียร์ทุกคนเลยแล้วกันครับผม
ที่เข้าชิง
ใช่ครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม
แล้วนอกจากว่ามาร่วมเดินพรมแดงเรามีมาทำอะไรกันด้วยไหมคะในงาน
อืมวันนี้มีทั้งประกาศประกาศชื่อกับเชิญรางวัลครับผมใช่ก็เป็นเกียรติเหมือนกันที่ได้ไ
อ่า
ที่ได้
ด้ขึ้นเวทีไปประกาศกับเชิญรางวัลด้วยครับผม
โอเคค่ะงั้น เราเราเราแบบว่าเผื่อเผื่อน้องๆเออเผื่อแบบว่าเราได้ไปแบบว่ารับรางวัลด้วยไงในอนาคต
ครับ ในอนาคต
เรียกได้ว่า
ยังไงดี
ซ้อมเวทีก่อนแล้วกัน <laughs> ซ้อมการขึ้นเวทีก่อนแล้วกันครับคราวนี้ก็มาเชิญแล้วก็มาประกาศรางวัลให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักก่อนแล้วกันในอนาคตจะได้รางวัลนี้ก็ได้ไม่ได้ก็
ซ้อมการขึ้นเวทีก่อน
อ่าถือว่าเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน <laughs> ครับผม
ใช่ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตถ้าได้ก็ดีครับผม
ใช่ครับ ครับผม
อ่างั้นถามถึงซีรีส์ของเราหน่อยดีกว่าอ่ากำลังเจ้มจน
อ่าครับผม
เจ้มจน
จนๆเลย
เดินทางมาถึง อี พี แปดใกล้ อี พี เก้า
ครับเสาร์นี้เก้าละครับ
ยังไงสารภาพเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม
อ่ะเป็นกันแล้วนี่ทำทำการบ้านมาดี
อ๋อใช่ขอแล้วขอแล้ว <laughs>
<laughs> ทำการบ้านมาดีเป็นแฟนกันแล้วครับแสงใต้ครับผม
ครับ ใช่ครับอ๋อ
เป็นยังไงบ้างครับ อี พีเก้าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็ อี พี เก้าเหรอครับก็หลังจากที่
ครับ
อี พี แปด เราเปิดด้วยความขมแล้วก็จบด้วยความหวานนะครับอี พีเก้า
ครับผม
ก็จะเริ่มเริ่มค่อยๆคลายปมแล้วแต่ อี พี แปด เราก็ทิ้งปมเอาไว้ว่ามี
ทิ้งปมไว้อยู่ตัวละคร
นี่ไง
คน
นี้เลยนี่เลย
ปมตัวสูงนี่เลยเนี่ย
ปมใหญ่ อ่าเป็นปมใหม่ที่
อยู่ๆได้ยินเสียง
อยู่ๆก็ได้ยิน
ใช่
ใช
อยู่ได้ยินอุ้ยดูจริงนะเนี่ย
่ เอ้าก็เขาบอกเขาดูจริงเราเราต้องเชื่อเขาสิ
ได้ได้ได้
อ่ะ อี พี เก้าจะมีอะไรบ้างครับลมฝน
ต้องจริงๆต้องถามคนนี้นะ
อ่ะอ่ะครับได้หมดเลย
ถามผมได้ไงอ่ะ
เหมือนได้กลิ่นดราม่าเหมือนได้กลิ่นดราม่า
เพราะว่า
อ่
อื
กินดราม่าลอยมา
ม
เอาเอาเป็นว่า
แล้ว
อี พี เก้าก็จะสนุกขึ้นขึ้นไปอีก
ใช่
ใช่
บอกว่าบอกได้เลยว่าเต็มอิ่มขึ้นไปอีก
เรา
จะจะมีเรื่องราวให้ติดตามเพิ่มมากขึ้นครับ
ขั้น
ใช่เรา spoil ได้แค่ว่าผู้กำกับบอกว่าอ่า อี พี ในดวงใจที่ผู้กำกับบอกว่าชอบที่สุดเนี่ยจะเริ่มเรียงจากแปด เก้า สิบ
ครับผม
สิบเอ็ดสิบสอง
เป็นต้นไปอ่าใช่
ใช่ครับ
เติมให้ด้วยครับเมื่อกี้ <laughs> ครับผม
ใช่ครับ
ความพิเศษ
มีมีมีครับ
ครับมีแน่นอนครับ
ยังไงนะคะความพิเศษนั้นคืออะไรนะคะ
ความพิเศษนั้น
ความพิเศษก็คือที่ซีรีส์เราเนี่ยต่างจากเรื่องอื่นตรงที่ว่าแปด อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มครับ
อืม
เข้า main course ช้าหน่อยเรื่องนี้
แต่ว่าพอเข้าแล้วบอกได้เลยว่าแบบทุกคนจะแบบเต็มอิ่มจนจุกอ่ะบอกเลย
เออ อิ่มอิ่มจนจุกแน่นอนครับผม
ใช่
ใช่
อ่าในใน
ใช่
space Twitter ไตเติ้ลเขาเคยพูดเอาไว้ว่าอ่าเป็นแฟนกันแล้วต้องทำอะไรต่อ
ครับ เอา
ใช่ นั่นอันนี้ก็ต้องฝากทุกคนติดตามติดตามใน
ครับโอเคต่ออีพีต่อไปเลย
อี พี ต่อไปว่าพัดกับแสงใต้เป็นแฟนกันแล้วแล้วเขาจะต้องทำอะไรต่อไปยังไงก็ฝากติดตามกันด้วย
ข้าวอ๋อกินข้าว
ไปกินข้าวไปทานอาหาร
ก็ถูกนะ
ก็ถูก
ก็ถูก
ครับ
ครับ
กระแสตอบรับแต่ละ อี พี แบบดีขึ้นเรื่อยๆจนรอบที่เราได้มีเป็นการการไปชมกับแฟนคลับในโรงเนาะอย่างนี้
ใช่ครับ
อี พี สุดท้ายต้องไม่พลาดที่จะมีแบบ
ใครคัน
ดูกัน
อ่าความจริงเราประกาศ
อ่า
Official ไปเรียบร้อยแล้วครับผม ก็วันที่ สิบห้า สิบห้า กรกฎาคมครับ เราก็จะมีอ่าดูกับดูเป็นในโรงภาพยนตร์ครับผมที่เมเจอร์อ่าซีนิเพล็กรัชโยธินครับผม
ใช่
ใช่ครับผม
ร่วมกับแฟนคลับเหมือนกัน
อืม
ในนั้นก็จะมีอ่ามีมี
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
อีพี สิบสอง
ครับ
มีเซอร์ไพรส์ที่ยังบอกไม่ได้ครับผม
ครับผม
อันนี้เซอร์ไพรส์จริงๆแล้วนะ
<laughs>
จริงก็คือบอกได้เลยว่าถ้าใครได้มีโอกาสมาดู อี พีสุดท้ายด้วยกันกับเราบอกได้เลยว่า
อืม
คุ้ม
กลับบ้านแน่นอนครับผม
ใช่ครับ
แฟนมีตต้องมาละ
อุ้ยสาธุครับ
ให้มันเป็น
สาธุครับผม
ในอนาคต
ครับ
ครับ อยากให้ให้เกิดแฟนมีตขึ้นเหมือนกันครับ เพราะว่ายังไงความรู้สึกที่เป็นแฟนมีตมันก็ไม่ได้เหมือนกับดูในโรง อี พี สุดท้าย ยังไงก็ฝากสนับส่นุนพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ
ใช ใช่ พูดถูกเลยครับผม
นะคร
<laughs>
ถูกเลยครับใช่
ับ
ขอถามย้อนไปนิดนึงค่ะใน อี พี ก่อนที่ได้ร่วมกับแฟนๆเนี้ยตอนที่ได้ดูแล้วได้เห็น reaction แฟนๆอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงคะ
อืม
เขิน
โอ้ยคนนี้นั่งตัวขดอยู่ที่โซฟาที่โรงหนังเลย
หนาวหรือว่าอะไร
เอ้าผมกำลังจะเล่นเลยเมื่อกี้
อ้าว
<laughs> หนาวหนาวด้วยหนาวด้วยเพราะว่า
หนาวเหรอหนาว อืม
มันเข้มข้นไงพอมันเข้มข้นเนี่ยอารมณ์มันก็แบบพุ่งพล่านพอพุ่งพล่านแอร์มันหนาวมันก็ทำให้เราขดใช่ไหม
อ่าขนลุกขนลุก
อ่าใช
นี่นี่ต้องถามคนนี้ถามคนนี้คนนี้เขาไม่เคยเจอบรรยากาศอะไร
่
อ่า
แบบนั้นมา
เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่แบบ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เขินเวลาเห็นตัวเองในจอใหญ่
จอ
อืม
ๆใช่
มันใหญ่
ใช่แล้ว
แต่แต่มีซีนหนึ่งคือผมกับพี่เสือนั่งไม่ติดเก้าอี้เลย
<laughs>
เดินดูอย่างเงี้ย
ว้ายซีนไหนนะ
<laughs> อย่ามามองอย่างนั้นสิ
ซีนหนึ่งนี่คือซีนไหนหรอ
ให้ดูแบบ
ซีนหนึ่งที่ว่านี่คือซีนไหนหรอ
เป็น
เชื่อว่า
คะ
เป็นซีนยาวซีนหนึ่งใน อี พี เจ็ด
ครับเชื่อว่าแฟนๆที่ไปดูก็น่าจะเข้าใจครับว่าเป็นซีนไหน
เข้าใจ ครับก็
อี พี สิบสองนี่จะได้ดูกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือดูแบบนี้เหมือนกันนะคะ
อ่
บอก ไม่ได้
อ่า
เขาเรียกว่าจบบริบูรณ์อย่าง
ยังสวยงามอ่า
อย่างจบบริบูรณ์อย่างสวยงามครับผมก็
ใช่ทุกคนจะอิ่ม
จะไม่มีข้อข้องใจ
อืม
อืม
ใช่ครับผม
ทุกคนจะได้เข้าใจในจักรวาล Rainverse ที่พวกเราตั้งใจทำเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่เกี่ยวกับ Rainverse ยังไงก็พูดเลยว่าเป็นตอนจบที่น่าประทับใจสำหรับทุกๆคนแน่นอนครับผม
จริงแล้ว spoil นี้ก่อนดีกว่า ถ้าใครได้ไปดู
ว่า
อี พี จบกับเราอ่ะ จะยิ่งเข้าใจมากกว่าเดิมอีก
ใช่ครับผม
อืม
เพราะมันเหมือนเป็น
อ่า
<laughs>
เอ็ด อี พี ไม่เข้าใจจะไปเข้าใจ อี พี
สิ่งที่ทุกคนสงสัยมาทั้ง
เรียก เรียกว่า
สิบสองอี พี เนี่ย
เราแถม
จะไปแก้ไขใน อี พี สิบสองทุกคนเราจะไปตอบคำถามทุกคำถามใน อี พี สิบสอง ครับ
ใช่
อ่ะถ้า
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นฝากเชิญชวนแฟนๆหน่อยเนาะแล้วก็อ่าแฟนๆที่แบบ support เรามาถึง อี พี นี้เชิญชวนไป อี พี สิบสองด้วยกันด้วย
ครับผม
เรื่องเชิญชวนนี่ก็ต้องให้เสือเลยครับผม
ฝากถึง อี พี สิบสองใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วก็ชน
ฝากซีรีส์ฝากซีรีส์
ก็ได้
ฝากซีรีส์ก่อนใช่ไหม
ได้
ครับผม
ครับผมก็ฝาก
ขอโทษขอโทษ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับ La Pluie The Series นะครับผม on air ทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง ไอ ซี อี นะครับหรือว่า ไอ คิว ดอท คอม นะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งครับ
เป็นต้นไป
ใช่เป็นต้นไปเลยครับ
ครับแล้วก็ห้ามพลาดนะครับสุดท้ายเป็นอ่า special สุดท้าย อี พี ของเราเนาะอยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันนะครับผมรับรองว่าคุ้มแล้วก็หายสงสัยในหลายคำถามแน่นอนครับผม
อืมอืม ใช่ครับสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเรารวมถึงกฎกติกาในการจองบัตรรอบ อี พี สุดท้ายนะครับได้ที่ โซเชียลมีเดีย
ใช่ครับผม
ลาปุย underscore official นะครับผมงาน อี พี สุดท้ายเนี่ยวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับผมเริ่มกดบัตรวันที่สองกรกฎาคมนี้ครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท attraction ดอท คอม ครับ
ครับนี่เป็นเว็บของค่ายพวกเราเอง
ใช่
ใช่
ครับ
ขอบคุณครับ